กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover กับผม NT Channel นะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ตามหน้าปกคลิปเราเลยทุกคนเราจะมารีวิวทีมแรกของเราที่ผมได้คิดค้นมาคือทีมจากกระทิงดำเว้ยห้าตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอวยส่วนใหญ่ของผมหมดเลยละกันนะฮะไม่ได้ดูที่ความเก่งแต่อย่างใดนะครับต้องขอย้ำไว้ก่อนรวมถึงนะตอนนี้นะผมยังไม่จะมาเจาะลึกตัวละครต่างๆนะจะมาดูแค่คอนเทนต์ก่อนละกันนะครับซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยผมจะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะปูทางนะครับไปรีวิวตัวละครแบบเจาะลึกมากกว่าเดิมแบบอย่างเช่นโนเอลก็เจาะลึกโนเอลเลยแอสตาปีศาจก็เจาะลึกแอสตาปีศาจเลยละกันนะครับแต่คลิปนี้เราขออนุญาตยังไม่เจาะลึกละกันนะครับผมแต่มาดูคอนเทนต์ฮาๆก่อนละกันนะฮะเออคลายเครียดสมองก่อนซึ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นคอนเทนต์อย่างที่บอกไปเลยนะครับเกี่ยวกับกระทิงดำห้าคนนั่นเองนะฮะตัวละครแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือหัวหน้าหน่วยเว้ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับผมยามิซึคิฮิโร่ของเราณตอนนี้เราก็มี costume นะครับผมมันก็จะแปลกหน้าแปลกตาไปกว่าเดิมมากๆเลยนะตัวละครที่สองนะครับที่จะขาดไม่ได้อีกตัวละครหนึ่งคือนี่เลยครับรองหัวหน้าหน่วยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะตอนนี้ยังไม่มี costume นะอ่าแล้วก็เป็นธาตุมืดด้วยดาวจะหายากนิดนึงและตัวละครที่สามที่ขาดไม่ได้เหมือนกันเดอะแบกของกระทิงดำนะฮะก็คือแอสตาปีศาจนั่นเองนะครับต้องย้ำด้วยว่าเป็นร่างปีศาจนะเพราะว่ามันจะเพิ่มความเก่งของแอสตามากๆนั่นเองนะฮะแอสตาร่างธรรมดายังไม่ค่อยสุดมากเนาะอ่าอีกตัวละครหนึ่งก็จะมาเป็นแฟนของเออไม่ได้แฟนแล้วกันต้องบอกว่าเป็นคนปลื้มแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับแอสตาแล้วกันเนาะก็จะเป็นโนเอลร่างวาคิรีนั่นเองนะครับร่างนี้คือน่ารักมากๆนะฮะบอกเลยและตัวละครที่ห้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามีในใจเยอะมากตอนแรกจะเล่นฟินลานะครับแต่เราสังเกตดีๆผมเล่นชามี่ดีกว่าครับเพราะว่าชามี่ก็รู้สึกว่าฮิลน่าจะน่าสนใจกว่าตัวละครฟินลาแล้วกันนะครับและตัวละครฟินลาเป็นธาตุแสงด้วยตัวละครอาจจะหาอัพยากนิดนึงแล้วกันนะเลยขออนุญาตเล่นชามี่แทนละกันเนาะคือผมกล้าพูดได้เลยนะฮะว่าว่าผมแบบ เลือกยากมากๆนะครับผมสำหรับห้าตัวละครนี้เพราะเพื่อนๆก็รู้นะว่ากระทิงดำเนี่ยมันมีตัวละครเยอะมากแล้วมันเท่แล้วมันน่ารักทุกคนมันมีจุดเด่นทุกคนนะครับผมเออไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับตัวละครอวยผมอีกตัวละครหนึ่งนี่วานเนซ่าจังแต่เราเพิ่งได้มานะฮะถ้าใครยังไม่ดูสามารถไปดูคลิปได้ในการสุ่มนะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้คลิปแรกยังไม่มีอะไรมากมายหรอกทุกคนเพราะว่าผมยังอยู่แค่ประมาณห้าดาวแดงเองนะฮะบางคนไปถึงดาวฟ้าแล้วแหละเออเพราะว่าผมยังเป็นแบบมือใหม่เล่นเรื่อยๆชิวๆอยู่นั่นเองนะครับผมอาจจะยังมีข้อมูลได้ไม่เยอะละกันเนาะแต่ขอเวลานะครับผมในการเล่นแล้วก็ทำความเข้าใจในเกมนี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเนาะอันนี้คือเปิดของให้ดูของแต่ละตัวละครนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยผมใส่อะไรไปแล้วบ้างนะของอาจจะยังไม่ฟูลมากนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยนะฮะเราไม่ได้ค่อยแบบติดเกมมาก <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยว่างช่วงนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมแต่จะพยายามลงให้บ่อยที่สุดละกันเกี่ยวกับเกมนี้เนาะสิ่งแรกนะครับที่ผมจะโชว์เพื่อนๆก่อนเลยละกันนะฮะก็คือในการที่ตีบอสละกันเนาะซึ่งการตีบอสเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเห็น skill แต่ละตัวละครได้เองนะครับเพราะว่าเกมนี้มี cutscene ตัวละครด้วยเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินๆกันแน่นอนละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่า cutscene จะเท่แค่ไหนนะครับผมมาเริ่มการต่อสู้กันก่อนเลยละกันนะครับฟันไปก่อนยามิดาบทำมินของเรานะครับแล้วก็มาก่อนนะครับผมน้ำขึ้นไปเลยแล้วก็ความมืดนะฮะแล้วก็ไอ้ต้าปีศาจสับไปก่อนหนึ่งทีด้วยกันและชามี่ปล่อย skill ไปอาหารนะฮะเราโดนเคาน์เตอร์กลับมาติดคำสาปทุกตัวละครด้วยนะครับสารยักษ์เวททุกตัวละครด้วยโอ้โหและยามิมาแล้วครับผมดาบทมินดูโคตรเท่โอ้โห cutscene มันสวยจริงนะผมชอบมากอะดูดิโอ้โหหลุมดำโคตรเฟี้ยวแล้ววาคิรี่มาโชว์อีกหนึ่งทีผมปล่อยคาถาเทโมมาบัมไปก่อนนะฮะประมาณนี้แล้วก็จะมารุ่นพี่นะครับผมของเรานะฮะกระถายแยกเงาพันล่างครับผมมาโชว์ไปโบ๊ะไปหนึ่งทีหกสองพันสี่โหเบามากและแอสตามาแล้วครับผมโอ้โหเท่จัดเหมือนในอนิเมะไหมล่ะทุกคนเหมือนอนิเมะไหมล่ะสับไปก่อนหนึ่งทีผมและชามี่ทำการบูชาอาหารนะครับผมเรียกแกะมานะครับผมเป็นทำอาหารนะแบบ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 ผิวเลือดมาก่อนหนึ่งที่ สดชื่นทั้งทีมและฝ่ายตรงข้ามเคาน์เตอร์กลับมานะฮะโอ้โหแม่งเท่จริงนะผมบอกเลยโคตรเท่อะแล้วเรามีปีศาจด้วย <laughs> ปีศาจอย่างปั่นอะโอเค อันนี้เราพามาดู cutscene เฉยๆแล้วกันนะครับผมไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวเราไปรีวิว arena แบบจริงๆจังๆแล้วกันเนาะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราพามาเล่นใน arena กันดีกว่านะครับผมว่าจะมันแค่ไหนละกันนะฮะอย่างที่บอกไปทุกคนแพ้ชนะไม่เป็นอะไรนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงละกันนะครับผมโอเคเพราะว่าทีมนี้ก็คอนเทนต์ผมก็ไม่คิดว่าจะเล่นยาวๆ <laughs> โอเคผมประเดิมมาก่อนเอ้ยเขาก็ไอ้นี่นี่หว่าทุกคนใช่ไหมโอ้อ๋อมียูโน่อยู่นี่หว่าไม่ใช่โอ้โหแล้วแรงจังอะพี่โอ้โหแรงจังอ๋อผมลืมเปลี่ยนทีมด้วยนะครับผมประเด็นเป็นเรื่องแล้วไงโอเคครับเป้าหมายเราสับไปก่อนเดี๋ยวเราขออนุญาตละลืมเปลี่ยนทีม ขออนุญาตเปลี่ยนทีมสักครู่ไอ้บ้าเอาเราแพ้ด้วย มาใหม่ <laughs> จะบ้าตายลืมเปลี่ยนทีมมาไอ้สักรอบครับผมมาดูซิว่ามียามิเราจะไหวหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เราไม่ไหวนะครับผมมาเราเปิดยามิมาก่อนสับไปก่อนบึ้มไปก่อนหนึ่งทีมเราได้เปิดก่อนเราโคตรแรงอ่ะทุกคนดูดิโอ้โหเขาเกือบตายนะฮะโดนปรับคันสาบไปก่อนหนึ่งทีแล้วอัตตาปีศาจสับไปได้ไหมครับชามีไม่ได้ฮิวแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วน้ำซัดไปเลยยูโน่หายไปกับน้ำนะครับและชามีตกไปเลยยูโน่ตายไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีโนเอลตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมและตัวละครลูกพี่เขาก็ไปแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิมันคือใครวะกระจกลืมชื่อไปแล้วหนึ่งทีแล้วยามิสับไปก่อนบึ้มเรียบร้อยจบเกมมียามิแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นจริงๆ โอ้โหจากเมื่อกี้คือสู้ไม่ได้เลยพอมียามิชนะเลยทันที มาเดี๋ยวเราลองกับทีมนี้บ้างแล้วกันนะครับโอ้โหเขามีสีฟ้าด้วยนะครับน่าจะไม่ไหวแหละแต่เราดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะมารับชมครับผมว่าจะมันแค่ไหน ประเดิมมากันก่อนที่ใครครับผมใครได้เปิดก่อนครับยูโน่หรือเปล่าอ๋อเราเปิดก่อนครับผมถือว่าเราเป็นเรื่องที่ดีฮะและยูโน่เปิดคืนมาครับเราตายไปเลยหนึ่งตัวละครนะครับผมถือว่าแลกกันแล้วเราก็สามารถฆ่าแจ็คเดอะริปเปอร์ไปได้แล้วนะฮะแล้วขึ้นน้ำโยเอลมาก่อนหนึ่งทีแล้วโดนความเหงาตายไปอีกหนึ่งตัวละครลามี่ปล่อยไปก่อนนะฮะแล้วก็โดนรักษาชุบชีวิตมาหนึ่งทีชิปเป่งแล้วก็ผมเขาชุบคืนชีพมาแต่ชุบหรอชุบใช่ไหมยามีบอกชุบใช่ไหม โดนดับทมินสักหน่อยเป็นไง บึ้มไปกันก่อนนะครับผมตายแล้วมันตีถูกตัวด้วยแล้วไหลครับไหลต่อไหมไหลต่อครับปึ๊บแล้วไหลต่อครับช็อตนี้ <laughs> บึ้มโอ้โหแรงมาก ไหลรัวๆและยูโน่ร่างนี้มาแล้วครับผมเบ่งพลังนะฮะโอ้โห วารีเอ้ยไม่ใช่สิโอ้โหลมครับผมมาหนึ่งทีนะฮะและมาแล้วผมเราขออนุญาตปล่อยน้ำขึ้นไปบึ้มไปก่อนหนึ่งทีไม่แรงหรอกเพราะความแรงอยู่ที่ยามิหมดแล้วยังไงล่ะเราขอเอาตัวตลกปล่อยไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็โดนสวนกลับมาหนึ่งทีครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่น่าจะจบแล้วแหละจบไปไหมจบไม่ไม่ตายก่ออึดใช่ไหมนะโดนโนเอลฆ่าไปเลยละกันนะครับไอ้มันหัวใจความรัก ตัวละครที่แบกที่สุดก็เหมือนเดิมครับ <laughs> damage ถล่มทลายมากคือผมชอบมันตรงนี้มันตีแล้วมันไหลนี่แหละเดี๋ยวรีวิวเต็มๆเดี๋ยวรอได้เลยนะฮะเกี่ยวกับยามินะฮะเดี๋ยวรอขอยัดปั้นสุดๆก่อนเดี๋ยวดูได้เลยทุกคนว่ามันจะโหดแค่ไหนเว้ยมันโหดจริงนะผมบอกเลยมันติด meta ยาวๆแน่นอนอ่ะในใจผมนะต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วยอีกสักรอบมันดีดูยามิแล้วมันสนุกดีว่ะมาโอ้แล้วเขามีอยู่สี่ตัวละครนะครับผมแปลว่าพลังเขาโหดมากเขาส่งมาก่อนหนึ่งทีแล้วตายไปสองครับยามิเขาสวนกลับมาโอ้โหยามิโคตรแรง บันไลแล้วครับผมช็อตนี้โดทีปล่อยมาก่อนครับผมไม่หลับนะครับยังไม่ง่วงและชามีปล่อยโล่ให้กับเพื่อนของเราในการเด้งเลือดมาแล้วมาแล้วผมยามิสุคิโร่ของเรานะฮะ เพ่งเล็งไปก่อนหนึ่งที ดับทมินบึ้มไปก่อนตายไหมตายเรียบร้อยผมไหลแล้วไหลต่อบึ้มไหลต่อครับผมโอ้โหแต่เราโดนคืนแน่นอน <laughs> ชิบเป่งแล้วฮะแล้วเรานี้เลือดเราน้อยด้วยผมเกี่ยวกับเราหัวหน้าหน่วยของเรา โดนสับมา บึ้มโดนชามีไปก่อนแล้วโดนมาที่โอ้โหยังไม่ตายครับถือว่าสับถูกตัวละครถือว่ายังดีที่มันสับยามิของเรานะฮะแล้วเราหัวหน้าหน่วยขออนุญาตปล่อยคำสาปคืนไปบ้างละกันนะฮะ damage อาจจะยังไม่แรงมากแต่โดนคำสาปไปก่อนหนึ่งทีหนึ่งหมื่นจุกๆแล้วก็มีพิษด้วยแล้วเราก็เอาผีตบหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหยามีโคตรโหดเลยแม่งอึดจังวะ โอ้โหแล้วโดนสวนกลับมาเรียบร้อยผมไปหวันแล้วเรียบร้อย แต่เราดีหน่อยเราความเร็วเราไวกว่าเขานะฮะเท่ากับว่าเราจะได้ปล่อย ulti ก่อนเขาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับปึ๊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 บแม่งยังอึดอยู่เรียบร้อยไม่ไหวว่ะโอ้โหขนาดความเร็วเราไวแล้วนะแต่เขาน่าจะดาวโหดไหมเดี๋ยวขออนุญาตส่องดาวสักครู่ โอเคครับดาวฟ้าจริงด้วยนะฮะเออเขาเลยโหดกว่าเรานะครับแม้เรา speed เราจะไวกว่านะ โอเคครับผมวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์อาหารที่ผมบอกไปทุกคนเรามาเล่นขำๆและกันเกี่ยวกับคอนเทนต์หัวหน้าหน่วยกระทิงดำแล้วก็ลูกน้องกระทิงดำทุกๆคนละกันนะฮะการรีวิวเจาะลึกแต่ละตัวละครรอติดตามได้เลยทุกคนผมขออนุญาตปั้นให้มันโหดก่อนละกันนะฮะแบบให้มันปลดล็อกหลายๆ skill ก่อนให้มันปลดล็อกให้หมดก่อนและรอรีวิวได้เลยรวมถึงในการจัด tier list เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้จัดตอนนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้รีวิวทุกตัวละครรวมถึงนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือในเรื่องของการจัดทีมเนี่ยมันมีบอกนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะเราสามารถจัดทีมตามมันได้นะฮะเออ ซึ่งทีมนะครับผมเราสามารถส่งได้ด้วยว่าทีมนั้นอ่ะมีความสามารถอะไร และทีมนั้นนะครับผมมีประสิทธิภาพทำอะไรได้บ้างละกันนะครับ อย่างเช่นนะตอนนี้นะฮะที่ผมดูอยู่ก็จะมีทีมเผาไหม้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีทีมแสงมืดนะครับที่เราสามารถเอาตัวละครแสงมืดมาเล่นได้นะครับหรือว่าจะเป็นสายแสงที่แข็งแกร่งที่สุดก็เล่นแสงล้วนก็มีนะฮะหรือว่ามืดล้วนก็มีละกันเนาะเพื่อสามารถมาดูประยุกต์ใช้ตรงนี้กันก่อนได้ละกันเนาะ โอเค และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผม และเจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.